สวัสดีค่ะฟางณัฐวรรณนะคะจากช่องฟาง Channel คลิปนี้พาหมกนอกสถานที่นะคะ มาทานข้าวข้างนอก นั่นก็คือร้านซูชิมั้ยนั่นเองนะคะ นี่เลย เป็นร้านซูชินะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะ ริมทะเลสาริมหาดสงขลานะคะ ว้าใครเอ่ย
นี่เอง
ดูไม่เห็นเลย
อยู่บนตะข่าย
หนูอยู่ที่ไหนคะ นี่อยู่ที่ไหนคะ
ร้านซูชิใหม่
ร้านก็จะเป็นบันไดแบบนี้เลยนะคะ สูงๆ แล้วก็นู่นเลยตัวร้านอยู่ข้างบนนะคะถ้าเราขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นวิวทะเลสงขลานะคะ ขึ้นไปกันเลย
น้ำดินแม่
โอ้ไข่กุ้งเน้นๆนะครับ ของใครนี่ ของใคร วิวในร้านนะคะ เห็นทะเลแบบนี้เลย หิวยัง นี่นะคะ
ประมาณปลายปีหน้านี้ต้นปีอะ
อร่อยไหมคะ
ใช่ครับ
กินดีๆแล้วติดปากเต็มหมดแล้ว
ใช่
ไข่กุ้งมันกินแล้วเป็นยังไงอ่ะ
น่าอร่อย
มันกินแล้วมันรู้สึกยังไง
ตอนนี้นั่นแหละครับยังไม่ดูอะไรเลยเดี๋ยว
มีจานเด็กให้ด้วยน่ารักจังเลย
ศึกษาข้อมูลนิดนึงเดี๋ยวค่อยติดต่ออีกที
นี่ข้าวปลาซาบะย่างนะคะ อันนี้ปลาแซลมอนย่าง
โอ้
ส่วนนี้คือสลัดเนื้อวากิว นี่น่ากินจังเลยมิโซะของชอบนี่นี่เมงต้มยำ เนื้อวากิวอันนี้เป็ดก็แล้วนี่เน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 ่ครับ บ๊ายบายหน่อย <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย